น่ากินจริงเลย
ยอดเยี่ยมนะ ดูสิ
เฮ้ย สถานที่ที่ไม่ห้ามออกจากบ้านยามวิกาล ดึกดึกดื่นดื่นยังคึกคักขนาดนี้ ดีจริงๆ
ฮะ ดีตรงไหนกัน
ฮะ
ถึงจะดูคึกคักชั่วขณะแต่ด้วยเหตุผลนี้จะทำให้วุ่นวายแม้แต่คดีต่างๆต้องเพิ่มมากขึ้น
เฮ้ย หลูหลิงเฟิงข้าถามหน่อย ขุนนางทำเรื่องอะไรสักอย่างดีไม่ดีใครตัดสิน
คำสั่งของทางการควรสอดคล้องกับกฎและชาวบ้านน้อมรับ
เจ้าไปเรียนมาจากใครเปล่นปลั่นขนาดนี้เจ้านี่สกัดทุกทางเลยข้าคิดว่าชาวบ้านชื่นชอบเป็นมาตรฐานสำคัญที่สุด
แม้ความชอบของชาวบ้านจะสำคัญแต่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้ เป็นหัวหน้ามือปราบและพ่อค้าสุรารายใหญ่ที่สุดทำงานลาดงานหลวง นี่เรียกว่าเขาเป็นคนยกเลิกกฎ ห้ามออกจากบ้านยามวิกาล เพื่อชาวบ้านหรือเพื่อกิจการเขา เรื่องนี้พูดยากใช่ไหม
ดูเจ้าสิเจ้า
ทำไม เจ้าไม่ยอมเหรอ
ข้าเป็นแค่เสมียนส่วนตัวของเจ้า มิกล้าไม่ยอมหรอก
พรุ่งนี้ข้าพบในอำเภอ ข้าต้องรายงานเรื่องนี้
ข้าว่านะ หัวหน้ามือปราบหลู เสมียนส่วนตัวอย่างข้านี้ขอให้คำแนะนำเล็กน้อยกับเจ้าได้หรือไม่
อย่าทำท่าแปลกๆพูดมา
เขายกเลิกกฎห้ามออกจากบ้านยามวิกาลชาวบ้านมีความสุขกับมันพอเจ้ารับตำแหน่งก็คิดจะเปลี่ยนแปลงแกรงจะไม่ได้ใจคนน่ะสิโบราณว่าไว้ อย่าเลือกเดินทางเดิม
ต่อไปคำพูดไร้สาระ เจ้าอย่าพูดเลยนะ
อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยวข้า กับอิงเถาจะออกไปเดินเล่นถือโอกาสก่อนเจ้าจะเข้ารับตำแหน่งตั้งใจสัมผัสกับสีสันและความคึกคักของตลาดกลางคืนในหวินติ่ง
เจ้า
ทำไมหรือ ใครเนี่ย
เจ้าบุกรุกห้องนอนคนอื่นยังกล้าถามอีกว่าข้าเป็นใคร
หลีกไป อย่าร้นหาที่ตาย
เหล้าอินติ่งรสชาติกลมกล่อมดื่มมากได้ เจ้ากำลังพูดขณะที่เมา
คนคนนั้นล่ะ ส่งตัวเขาออกมา
อ๋อ ดูเหมือนจะเป็นมือสังหารที่ฉางอันส่งมาพูดมา ใครเป็นคนจ้างเจ้า
เจ้าต่างหากเป็นมือสังหาร
โอ้ยตกใจหมดเลย ข้าตื่นตั้งแต่เขาเข้ามาเมื่อครู่แต่ข้าไม่กล้าขยับแถมยังแกล้งทำเป็นกรนแต่พอได้ยินเสียงเจ้าเข้ามาข้าถึงวางใจ <laughs>
ปล่อยข้านะ ส่งข้าไปศาลาว่าการอำเภอเลยพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์สร้างศาลส่วนตัว
ฟังเจ้าพูดแบบนี้ละแสดงว่าเป็นคนรู้หนังสืออยู่บ้างนั้นเนี่ยเช่นนั้นขอโทษทีต้องให้เจ้าดูของอย่างหนึ่งก่อน
อืม อ๋อ อ๋อ
เห็นหรือยังล่ะตลอดทางจับผู้ร้ายสืบคดีอำนาจนี้ข้าหลวงเป็นคนให้มานะ เจ้าโจรบังอาจฉางอันส่งมาให้ลอบสังหารสู่อูหมิงผู้จ้างวานข้าเป็นใคร ทำไมสารภาพมาตัดหัว นุ้ย เข้าตัว
จะสอบสวนข้าหรือเช่นนั้นให้เขาพูดก่อนว่าอีแปะทองแดงบนตัวเขามาจากไหน
อีแปะทองแดงหรือ
อย่าบอกว่าเจ้าไม่มีข้าเห็นเต็มสองตา
เจ้าหมายถึงอันนี้หรือ
เท่าแก่ซื้อมาเขา นี่คือหัวหน้ามือปราบหลู
หลูลิงเฟิงเพิ่งมาถึงอินติงตั้งใจมาคารวะผู้อาวุโส
ถึงข้าจะอายุมากกว่าเจ้า แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจขนาดนี้
ประการแรกคือคารวะสองคือมีเรื่องขอคำชี้แนะไม่ทราบว่าผู้อาวุโสให้ข้าเข้าไปนั่งข้างในได้หรือไม่
เรือนข้าซอมซ่อ มีเรื่องอะไร ก็คุยกันตรงนี้แหละ
ก่อนที่สหายซื้อมาจะออกจากตำแหน่ง ห้องเก็บบันทึกคดีเคยเกิดไฟไหม้ มีบันทึกคดี 214 คดี กลายเป็นเถ้าถ่าน ที่ข้ามาครั้งนี้ก็เพราะอยากรู้ว่า บันทึกคดีพวกนั้นส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรบ้าง
คดีอะไรก็มีทั้งนั้นทะเลาะวิวาทปล้นบ้านคน ดักปล้นกลางทางแอบอ้างหลอกลวง แล้วก็มีการฆาตกรรม คนหายนิดหน่อย
คดีคนหายมีเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งได้
เท่าไหร่นะ
ครึ่งหนึ่ง แปลกใจมากหรือ สถานที่อย่างอินติงมีคนเดินทางไปมา คาราวานพ่อค้าพาคนไปก็เป็นเรื่องปกติ ถึงจะมีคนแจ้งความก็ใช่ว่าจะหายตัวไปจริงๆ
เช่นนั้นสหายซือหม่าคิดว่า คดีมากมายขนาดนี้เกิดขึ้นเพราะกฎออกนอกบ้านยามวิกาลหรือเปล่า
กฎออกนอกบ้านยามวิกาลข้าเป็นคนเสนอและดำเนินการ ทำไม เจ้ามาถามหาผิดคนหรือ
ท่านรู้ว่าตัวเองผิดหรือ
เจ้าจงใจเป็นศัตรูกับข้า
ก็
ไม่มีหลักฐานก็มาหาเรื่องอดีตหัวหน้ามือปราบ คนแซ่หลู ความสามารถแค่นี้ ทำไมราชสำนักถึงส่งเจ้ามาแทนข้า เจ้าหน้าตาไม่เลว คงไม่ใช่ว่าเป็นขุนนางที่ชอบประจบสอพลอหรอกนะ
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันเท่าแก่กับหัวหน้ามือปราบพวกท่านสองคนเป็นคนที่ข้านับถือพวกท่านอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าตีกันเลยอย่าตีกันเลย
เจ้าหมายความว่าหวินติ่งนี่มีองค์กรค้าทาสหรือ
ใช่ พวกเขาใช้วิชานอกรีตทำให้คนเป็นใบ้และทำให้ใบหน้าบิดเบี้ยว
เจ้าบอกการคาดเดานี้ให้หวงผู่กับสร้างซางแล้วหรือ
บอกแล้ว
การคาดเดาที่บอกว่า เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นทาสใบ้ที่ตัวเจ้าเหลยนั่นก็สมเหตุสมผล แต่ผู้วางผังตลาดที่หายตัวไปอายุมากแล้วโจรพาเขาไปจะให้เขาเป็นทาสหรือขึ้นหิ้งบูชาล่ะ
ทำไมข้าถึงลืมคนคนนี้นะ
คนหายตัวไปที่หวินติงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้พวกเราก็ได้เจอคนหนึ่งจริงสิยังได้ยินชื่อสถานที่แห่งหนึ่ง ชื่อว่าอะไรนะ ตำหนักเซียนหวินติงดูเหมือนจะลึกลับมาก พวกเราบอกว่าคืนนี้จะไปตลาดกลางคืนที่จริงอยากไปดูที่ตำหนักเซียนหวินติงให้ชัดเจนเพื่อหาเบาะแสมาให้เจ้าไขคดีไง
ทำไมเจ้าไม่รีบบอกแล้ว รอข้ากินเสร็จแล้วค่อยไป
เอ๊ะเก็บไว้ให้ข้าบ้างสิจะให้ข้าไปกับเจ้าทั้งที่ท้องหิวเหรอ
เจ้าก็กินไม่ได้หรือ ข้าไม่รู้นี่
ถ้ารู้แต่แรกข้าก็จะอยู่กินที่นี่เหมือนกัน ข้าน่าจะทำของอร่อยเยอะๆ